อารมณ์ดีและอารมณ์สบาย จะเป็นอุปกรณ์อย่างสำคัญ ที่จะทำให้สติกับความสบายของเราเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง จงตั้งพรหมวิหารธรรมขึ้นมาในใจ มีความรู้สึกเป็นมิตรและปรารถนาดีต่อทุกๆคน ต่อเพื่อนสาธมิก ไม่ว่าเพื่อนสาธมิกนั้นจะพลาดพลั้งหรือจะล่วงเกินเราโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ก็ให้อภัย ไม่ถือสา ไม่สนใจในการล่วงเกินหรือข้อบกพร่อง พลาดพลั้งของเพื่อนสาธมิก ให้รักษาอารมณ์ดี อารมณ์สบายของเราให้ได้โดยตลอด ทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งนั่งนอนยืนเดิน มีความรู้สึกเป็นมิตรต่อทุกๆคน มีความปรารถนาดีต่อทุกๆคน แล้วอารมณ์ดีและอารมณ์สบาย ที่เรารดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอ ในจิตในใจของเราทุกๆวัน ก็จะช่วยเกื้อหนุนในการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เราเข้าถึงธรรมได้ง่าย เพราะฉะนั้นให้รักษาอารมณ์ดีและอารมณ์สบายเอาไว้